สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมมิสเตอร์นนท์นะครับวันนี้มาจัดเมนูแซ่บๆอีกแล้วคุณผู้ชมวันนี้เป็น ตำรวมมิตรครับมีกุ้ง มี หมูยอมี ข้าวโพดแล้วก็เส้นมะละกอคุณผู้ชมเป็นตำรวม ผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วเพราะว่ามัน มันปนกันเละหมดทุกคน นี่ หมูยอข้าวโพด กุ้งแต่วันนี้กุ้งตัวไม่ใหญ่ครับนี่คุณผู้ชม ตัวแค่นี้กุ้ง <laughs> มาครับคุณผู้ชม จากของแซ่บๆกับผมวันนี้ส้มตำ อืม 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 กุ้งตัวแค่นี้คุณผู้ชม อืม แต่อร่อยมันหวาน ตำรวมมิตรคุณผู้ชมไม่มีข้าวครับวันนี้ จัดเพียวๆเลยมี คุณผู้ชม อืม อืม ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยหิวมากตอนนี้ นี่เส้นมะละกอคุณผู้ชม มีแครอทด้วยครับ ที่ยายไม่มากินด้วยนะคุณผู้ชมยายกินไม่ได้ เป็นโรคกระเพาะ <laughs> กินเผ็ดกับผมบ่อยคุณผู้ชม ยายอายุเยอะแล้วด้วย <laughs> ผมเลยมากินคนเดียวครับเบสก็ไม่ว่าง อืม เด็ด อืมมาถนัดเลยนี่ <laughs> อืม อากาศร้อนๆแบบนี้ครับจัดส้มตำ อาจจะดูรีบกินนะวันนี้หิวข้าว <laughs> อืม อร่อยมาก มาครับคุณผู้ชม หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันครับ อืม อืม ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปคุณผู้ชมช่วงเนี้ย งานเยอะครับ กุ้งตัวเล็กไปหน่อย <laughs> แต่อร่อยครับหวาน แต่ตัวแค่เนี้ย <laughs> อืม ไม่แน่นะคุณผู้ชม อนาคตข้างหน้าผมอาจจะเปลี่ยนแนวทำคลิปอาจจะเป็นเที่ยวเล่นอะไรพวกนี้คุณผู้ชมแกล้งอะไรพวกนี้ ต้องดูก่อนครับ ข้าวโพดเอา อร่อยมาก อืม อืม เฮ้ย ลืมไปคุณผู้ชมใส่ใส่หอยดองด้วย นี่นี่นี่หมูยอ อืม สุดยอด อืม แต่เสียดายกุ้งตัวเล็กไปหน่อยครับ หมากัดกันคุณผู้ชม เสียงดังมาถึงบ้านผมเลย อืม เด็ดจริงๆส้มตำเนี่ย จัดส้มตำเสียดายไม่มีข้าวเหนียวครับ ไม่อยากออกไปซื้อคุณผู้ชมร้อนมากอากาศ มะเขือเทศ อืม ก็ คุณผู้ชมคนไหนที่เข้ามาดูก็ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยครับถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดแชร์หน่อย ถ้า ถ้าทำได้จะดีมากผมจะขอบคุณมาก แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยคุณผู้ชม กำลังใจ <laughs> อืมกุ้ง ไม่ค่อยเด็ดเลยกุ้งวันนี้ตัวเล็ก อย่างนี้ต้องมัดรวมครับคุณผู้ชม ไปไหนหมดแล้ว กุ้ง นี่นี่ ต้องมัดรวมต้องมัดรวม สี่ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหางมาเราก่อน ต้องขออภัยที่ข้างหลังมันมืดนะคุณผู้ชม เนื่องจากจะไปถ่ายตรงถนนมันก็ นั่นแหละ <laughs> เสียงรถมันจะดังครับ แล้วก็แสงมันจะแบบ แสงมันจ้าคุณผู้ชมมันจะขาวขาวหมดเลย นั่นแหละผมถึงมาถ่ายตรงนี้ <laughs> นี่ อืม อืม ฟินแบบกุ้งคุณผู้ชม เด็ดมาก ขอหมูยออีกชิ้นครับ อืม อืม อร่อย อืม โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับ คลิปนี้ต้องขอตัวลา คุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย